ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ICU อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้วงล้อภูริ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ Blue ก็ผมก็สายฟรีควรจัดหรือไม่ก็มาดูคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไป ซื้อตั๋วกันเลย ซื้อได้ สิบสอง ใบนะครับ ปิ้ง ถ้าแบบคนสายเติมแต่จ๋าก็ควรจัดนะครับ เพราะเป็นตัวที่ติด meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนยาวนานมาก เป็นตัวปั่นป่วนที่ดี สามารถหยิบมาเล่นใช้ได้นะครับ stun ได้ด้วย ผมเหมือนผมเห็นเห็นมัน stun ได้นะครับ เข้าไปดู ภาพ อยู่ไหนอะ ตัวที่เข้ามาใหม่ อ้าวยังไม่ นี่ไง ข้อมูล เมื่อเริ่ม ต้น อันนี้เลยที่เอาภาษีไปเนี่ย เมื่อเริ่มต้นฝ่ายศัตรูแล้วมันมี ตัว เอสเปอร์เซ็นต์ ช่วยการการที่คอน ทำให้เกิดพิการคือน่าจะสตันหรือมั้งครับ พิการ ถาวรทั้งแถว เดี๋ยวนะ ไล่โจมตีต่อเนื่องที่ไม่เกี่ยวข้อง ป้องกันการไล่โจมตีได้นะครับ ทำให้เป้าหมายล่อลวงเป้าหมายออกจาก ต่อสู้ทันที และสุ่มเอฟเฟกต์ ulti skill และ passive โจมตีเคลื่อนที่นั้นกลับสู่ตำแหน่งเดิม อ๋อ ก็ สายเติมก็ควรจัดนะครับ สุ่มไปเลยถ้าสายเติมแบบมาเริ่มสุ่มกันเลย หมุนไป โอ้โห หมุนแบบนี้เหรอ หมุนติ้ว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 ปึ๊บ อื้อหือ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ สี่ตั๋วนี่ก็ประมาณ สามร้อย กว่า เพราะเราซื้อตั๋วนี้มา สองร้อยหกสิบ คุ้ม หมุนต่อไป โอ้โห ออกอันเดิมบอกว่าคุ้มทีไรแม่งออกมาดังที ถ้าเป็นลูกแก้วพุริจะคุ้มกว่านี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า หมุนวงล้อมันได้อะไรบ้าง ผมไม่เคยหมุนเหมือนกัน เศษพุริมาละฮะ มาละฮะ พุริพิริซินชแนน โอ้โห ไอ้นี่ไม่ต้องการเลยนะ ไม่ต้องเอามาเลยนะ หมุนไปอีก โอ้โห แล้วบอกคุ้มมันคุ้มมันมันมันก็ออกมาเรื่อยๆนะไอ้เนี่ย ถ้ามันบอกไอ้มันคุ้มมันคุ้มมันก็ออกมาเรื่อยๆ ไม่ อันนี้ไม่ ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ยังไงก็ไม่คุ้ม หมุนไปโอ้ อันนี้ก็ ถือว่าได้อยู่นะครับอันเนี้ย คุ้มคุ้มค่าอยู่ ถ้าสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะ อันนี้ คุ้มไหม คุ้ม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 สี่สิบเพชรนะ ใบละร้อยห้าสิบนะไอเนี้ย โอ้ สบายกัน คุ้มไหมเนี่ย หมุนไปอีก อืม โอ้ ดูสภาพเลย สภาพเรา โอ้ สภาพ สภาพครับทุกคน สภาพดีมาก ก็ มันก็เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมนะสายฟรีก็ไม่ควรจัดนะครับอย่าไปสุ่ม นะครับสายฟรี แต่ถ้าสายเติมจัดเลยเพราะว่ามันติด meta เซิร์ฟจีนนานมากตอนนี้ meta สุริวมันก็ยังติดอยู่นะครับ เหมือนจะมาแทนทัศมากินะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ